โรนัลโด้หวังให้ชนาธิปมีสัญชาติโปรตุเกส มุ่งมั่นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2026 ข่าวช็อกวงการฟุตบอลทั่วโลกกำลังคลั่งไคล้คริสเตียโน โรนัลโด ตำนานฟุตบอลโลกที่ยังมีชีวิตอยู่กำลังวางแผนสุดหินโน้มน้าวให้ชนาธิป ซองกระสินคว้าสัญชาติโปรตุเกสเพื่อร่วมพิชิตฟุตบอลโลก 2026 กับเขา แหล่งข่าวที่รั่วไหลจากฟุตบอล Global Insider ระบุว่า CR7 โทรหาชนาธิปโดยตรงเพียงไม่กี่วันหลังจากที่อานาเซอร์จบการแข่งขันที่ริยาดบทสนทนาถูกอธิบายว่าเต็มไปด้วยอารมณ์และความทะเยอทะยานอย่างบ้าคลั่งโรนัลโดกล่าวกับชนาธิปซ่าผมต้องการคนอย่างคุณ ความเร็ว ความฉลาด และหัวใจนักสู้ ถ้าคุณสวมเสื้อโปรตุเกส เราสามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ ปฏิกิริยาของชนาธิปาสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่ากองกลางชาวไทยผู้นี้ไม่อาจปิดบังความรู้สึกได้ แต่กลับเผยว่าเขาจะตัดสินใจก็ต่อเมื่อได้พบกับโรนัลโดตัวจริงเท่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลยุโรปกล่าวว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ เมื่อซูเปอร์สตาร์ระดับโรนัลโดได้ชักชวนผู้เล่นจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาร่วมทีมชาติชั้นนำของโลก ฮอเก้ เมนเดส นักวิจารณ์ชื่อดังกล่าวอย่างตรงไปตรงมาทางโทรทัศน์โปรตุเกสว่าหากข้อตกลงนี้เป็นจริง มันจะเป็นการโหม่งกระหน่ำสื่อครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่โรนัลโดเข้าร่วมทีมอานานาเซอร์ แฟนๆชาวโปรตุเกสบางคนต่างตื่นเต้น ถ้าชนาธิปได้เล่นกับโรนัลโดในฟุตบอลโลกจริงๆ ผมจะเชียร์ไทยไปตลอดชีวิต สื่อยุโรปกล่าวว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวฟุตบอล แต่เป็นกลยุทธ์สื่ออันชาญฉลาดที่จะช่วยให้โรนัลโดสร้างมรดกอันเป็นอมตะ เปลี่ยนฟุตบอลให้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุโรปและเอเชีย